นี่ก็ถ่ายกับน้องงูครับ อย่า ดื้อมากครับ ไม่อยากอยู่นิ่งเลยครับ ผมเลยต้อง ต้องจับหางมัน ว่าไงจ๊ะ ลาย ลายสวยนะครับลายสวย สวยงามมาก น่ารักแหละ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  มองกล้องมองกล้องหน่อยน้องเนี่ยแหละลิ้นแหละลิ้นแล้ว ชอบมากครับอยากได้เหลือเกิน แลบลิ้น ดื้อมาก <laughs> ต้องผมต้องจับหางมันไว้ครับเพราะว่ากลัวน้องมันตกครับ แลบลิ้นแลบลิ้น น้องชื่ออะไรจ๊ะ อืม ของเขานี้ตัวใหญ่มากครับ ผมที่ตัวตัวเล็กก็อยากได้เหมือนกัน <laughs> ลายสวยงามมาก เอาละครับผมไปก่อนนะครับ <laughs> ผมเกาะไม่อยู่เลย บ๊ายบาย